ร้อยเอ็ด วิงวอนโจรลักลอบตัดไม้พะยูงหยุดปฏิบัติการในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ดื้อดึงฝ่าฝืน ขี้กลากกินแน่ โจรปฏิบัติการเดือนเดียวลักลอบตัดไม้พะยูงจำนวน สิบสี่ ต้น คิดเป็นมูลค่า สองล้านบาท ล่าสุดคืนเดียว และเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลักลอบตัด เจ็ด ต้น ในป่าสาธารณะชื่อดงนางย่อง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเวลา สิบนาฬิกา นายคำภู น้อยสิบ อายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองบัวทอง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นำรูปถ่ายตอไม้พะยูงที่โจรลักลอบตัดไม้พะยูงในป่าสาธารณะ ดงนางย่อง จำนวน สิบสี่ ตอไม้ เท่ากับ สิบสี่ ต้น ที่ถูกลักลอบตัด จำนวน หก ครั้งต่อเดือน คิดเป็นมูลค่า สองล้านบาท ขึ้นไลน์ให้ผู้สื่อข่าวดู ล่าสุด เหตุเกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ไม้พะยูงถูกลักลอบตัด จำนวน เจ็ด ต้น ในป่าสาธารณะดงนางย่อง ผู้ใหญ่บ้าน นำชาวบ้านล้อมจับ โจรหลบหนีทิ้งรถกระบะพร้อมไม้พะยูง สามสิบเอ็ด ท่อน พร้อมวิงวอนโจรผ่านสื่อ ให้หยุดปฏิบัติการ เพื่อเห็นแก่ลูกหลานในอนาคตที่ต้องใช้ป่าเป็นแหล่งพลังงาน อาหารและที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ตามธรรมชาติ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านวิงวอนโจรผ่านสื่อ หยุดเถอะคุณโจร จะเก็บอนุรักษ์ต้นไม้ไว้ให้ลูกหลานในชุมชน พร้อมแนวทางการรักษาต้นไม้ จะไปกราบนิมนต์หลวงพ่อหลวงตา พระภิกษุในวัด นำพาชาวบ้านหนองบัวทองและลูกๆหลานๆบวชป่า เพื่อต้องการยับยั้งการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และเพื่อเป็นกุศโลบายห้ามมิให้คนตัดไม้ทำลายป่า News24 สถานีประชาชน สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน